สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะอันจะมาแนะนำโช้คอัพใหม่นะครับเป็นโช้คอัพตาต้านะครับแบรนด์นี้แบรนด์ใหม่แบรนด์ดีนะครับเป็นโช้คอัพปรับ9ระดับผมจะนำมาใส่ใน Pajero Sport นะครับซึ่งผมเคยใช้โช้คหน้ามาแล้วนะครับได้รับการตอบรับดีมากนะฮะโช้คหน้าใช้ดีนะครับปรับระดับได้ถึง9ระดับเลยนะครับผมก็เลยสั่งชุดหลังมานะครับอันนี้เพิ่งผลิตมาใหม่ๆเลยนะครับเมื่อก่อนยังไม่มีนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ใส่วันนี้มีแล้วนะครับ Pajero นะครับโช้คอัพปรับ9ระดับนะครับมีใบรับประกันทุกอย่างเลยนะครับใบรับประกันสินค้านะครับคู่มือการใช้นะครับเราก็ประกอบโช้คนะครับรัดสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับสามารถปรับได้9ระดับแล้วเราก็ถอดโช้คออกเอาใส่กันเลยครับ ใส่โช้คเสร็จแล้วนะฮะทั้งสองด้านนะครับนี่นะครับช่างกำลังปฏิบัติงานนะครับใส่โช้คให้นะฮะ ตาต้าโช้คอัพนะครับฝากด้วยนะครับติดตาม
การใช้งานว่าจะหนึบขึ้นหรือไม่ดีขึ้นหรือไม่เดี๋ยวมาติดตามการทดสอบวิ่งบนถนนกันนะครับ
ใครที่สนใจโช้คปรับ9ระดับกดลิงก์